ข้อสิบเจ็ดก็ง่ายพอๆกับข้อสิบหกเลยเนาะแค่แทนค่าสูตรแต่เราก็ต้องคิดเลขให้เป็นใช่ไหมทีนี้เรามาดูข้อสิบแปดกันโจทย์ก็สั้นๆเหมือนกันดูซิว่าจะง่ายเหมือนกันหรือเปล่า อ่า อ่านโจทย์เลยโจทย์ถามว่า คลื่นเสียงมีความยาวคลื่นเป็นเท่าใดที่สั่นพ้องอันดับที่สองกับท่อปลายปิดหนึ่งข้างและมีความยาว L อือฮึ อ่าดูช้อยเนาะ สองส่วนสาม L L สี่ส่วนสาม L สอง L สาม L จริงๆแล้วอ่ะเขามีรูปมาให้ด้วยล่ะเดี๋ยวพี่วาดให้ดูก็ได้แต่จริงๆอ่ะ รูปแค่อ่านโจทย์แล้วก็วาดเองได้เนาะปลายปิด ท่อยาว L อ่ะปลายเปิด นี่คือรูปที่เขาให้มา อืม ทีนี้เรามาคิดกันเลย โจทย์เขาถามว่าสันพ้องอันดับที่สองใช่ไหม สันพ้องอันดับที่สองเป็นยังไงวาดยังไงรู้เปล่า รู้ไหมเอ่ยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะวาดให้ดูเอง <laughs> เผื่อบางคนไม่รู้เนาะอ่าท่อมันยาว L ใช่ไหม L ทีนี้ ถ้าเกิดว่าอ่าท่อปลายปิดอะตรงเนี้ย มันจะเป็นจุด เขาเรียกจุดปฏิบัติหรือจุดบับวะ อู้ ตายแล้วพี่ขอโทษนะคือตรงนี้มันต้องเปิดเนาะ อ่ะเอาใหม่แล้วกัน เดี๋ยวน้องงง มัวแต่นั่งคิดจุดบับจุดปฏิบัติวาดผิดเลย มันคือโหนดอะ โหนด <laughs> โหนดก็คือบับปะเออนั่นแหละ มันคือโหนดเนาะ ก็คือตรงที่ไม่ได้ยินเสียง อ่าได้อย่างนี้ใช่ปะส่วนอันนี้ ได้อย่างนี้ โอเค ทีนี้อันนี้มันคือท่อปลายปิดใช่ปะตรงที่ตรงที่ก้นท่อที่มันปิดอ่ะมันต้องเป็นโหนดแล้วตรงนี้ต้องเป็น antinode เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันซึ่งอันนี้อ่ะเขาจะเรียกว่า สันพ้องอันดับหนึ่ง ส่วนอันนี้คือสันพ้องอันดับสอง เดาได้ไหมถ้าอันดับสามจะเป็นยังไง ถ้าอันดับสามก็ L เหมือนกัน อันดับสามก็นี่เลย แค่นี้เอง ครึ่งลูก หนึ่งลูกครึ่ง สองลูกครึ่ง อืม ก็คือเพิ่ม เพิ่มอีกกลมๆเนี่ยมาหนึ่งอัน เพิ่มมาเรื่อยๆ อันนี้คือสันพ้องอันดับสามเนาะ อืม ทีนี้เรารู้แล้วว่าสันพ้อง สันพ้องอันดับสองเป็นยังไง เราก็มาคิดกันเลย เขาให้เราหาอะไรนะ เขาให้หาว่าความยาวคลื่นเป็นเท่าไหร่ใช่ปะ อืม ความยาวคลื่นเป็นเท่าไหร่หายังไงรู้เปล่า เนี่ยดูสิ มันยาว L ปกติความยาวคลื่นน่ะหนึ่งอันน่ะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือมีขึ้นครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลม ทีนี้เราไม่ต้องจำสูตรก็ได้ เราแค่ลองขีดครึ่งดูสิ มันมีครึ่งวงกลมหนึ่งอัน กับครึ่งของครึ่งวงกลมอ่ะ มันไม่ถึงครึ่งวงกลมใช่ปะ แปลว่ามันเป็นสามส่วนสี่ของหนึ่งความยาวคลื่น ก็คือแลมด้าถูกปะ เพราะว่าแลมด้ามันต้องมีครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลม แต่อันนี้อ่ะ มันเป็นแค่ครึ่งวงกลมกับครึ่งของครึ่งวงกลมเอง อ่า ไม่งงเนาะ งงไหม เนี่ย รูปเนี้ย มันถ้าเราแบ่งครึ่งตรงกลาง สิ่งที่เจอมันคืออันนี้กับอันนี้ มันไม่ได้มาแตะอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนึ่งแลมด้า ถ้ามันเป็นหนึ่งแลมด้า มันต้องเป็นอันนี้แล้วก็กลับมาแตะเส้นกึ่งกลางอะถึงจะหนึ่งแลมด้า เพราะฉะนั้นอะอันเนี้ยมันก็คือหนึ่งในสี่ สองในสี่ สามในสี่แลมด้า อืม เราก็เลยได้ว่าสามในสี่แลมด้าเท่ากับ L งงปะ ไม่งงเนาะ โอเค อ่า ดูอีกที มันเป็นรูปนี้ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมีความยาวเท่ากับครึ่งแลมด้าใช่ไหม แล้วอันนี้ก็บอกอีกหนึ่งส่วนสี่ก็เลยเป็นสามส่วนสี่แลมด้า ซึ่งมันยาวเท่ากับความยาว L ของท่อ เพราะโจทย์ให้มาว่าท่อมันยาว L ใช่ปะ ทีนี้หาแลมด้าได้ยัง แลมด้าก็เลยเท่ากับย้ายสี่ส่วนสามมาฝั่งนี้ไง แค่นี้เอง ได้คำตอบแล้ว ตอบข้อสาม อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน <laughs> ข้อสิบแปด อ่า สังเกตเลยโจทย์ข้อไหนสั้นๆคือง่ายนั่นเอง สิ่งที่เราควรรู้ก็คือปลายปิดจะเป็น ไปเป็นโหนดเนาะ แล้วก็ปลายเปิดเป็นแอนตี้โหนด สันพ้องอันดับสองคือ สันพ้อง อันดับ สองมีหนึ่งลูป กับครึ่งลูป อืม แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่า หนึ่งลูปเนี่ย เท่ากับแลมด้าส่วนสองครึ่งลูปก็เลยเป็นแลมด้าส่วนสี่ใช่ปะแลมด้าส่วนสองบวกแลมด้าส่วนสี่ก็เลยเท่ากับสามแลมด้าส่วนสี่ยาวเท่ากับ L คิดเลข K คิดเลขหาหาแลมด้าเนาะข้อนี้ไม่ยากเลย สิ่งที่เรารู้อ่ะ จริงๆแล้วบางคนอ่ะเขาก็จะท่องสูตรว่าขั้นหนึ่งแลมด้าส่วนสี่เท่ากับ L ขั้นสอง สามแลมด้าส่วนสี่เท่ากับ L อะไรเงี้ยพี่ว่ามัน มันเปลืองสมองไปหน่อยอะเพราะว่าเรามีวิชาอื่นที่ต้องให้จำอีกเยอะใช่ไหมพี่ว่าเรา ใช้การวาดรูปและเข้าใจเอาน่าจะดีกว่าเนาะว่าปลายปิดเนี่ยต้องเป็นโหนดนะ ถ้าเกิดอันดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอ้าปากไปเลย อันดับสองก็เพิ่มลูปมาหนึ่งอัน แล้วเราก็มาดูว่าหนึ่งลูปเนี่ยมันคือครึ่งแลมด้า เพราะว่าหนึ่งแลมด้ามันต้องเป็น อย่างนี้ใช่ไหม อืมหนึ่งลูปมันก็เลยเป็นครึ่งแลมด้าเพราะมันอยู่แค่ถึงตรงเนี้ย เออ เป็นการเข้าใจทฤษฎีเนาะ พอหนึ่งลูปเป็นครึ่งแลมด้าเราก็จะหาได้ว่าหนึ่งท่อเนี่ยมันเท่ากับกี่แลมด้า แล้วพอเรารู้ความยาวท่อเราก็มาหาได้เหมือนกัน จากการแก้สมการว่าแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ สิบแปด ตอบข้อ สาม สี่ส่วนสามแลมด้า สี่ส่วนสาม L เนาะ แลมด้าเท่ากับสี่ส่วนสาม L โอเคค่ะ